การขยายพันธุ์ของเรานะครับ นี่ก็คือเก้าดาวหนามน้อยครับนี่โอ้ตัดมาเลย วันนี้มารู้จักต้นพันธุ์เก้าดาวนะครับเก้าดาวของเรานี่มันมีเก้าดาวอยู่3ตัวนะที่เราปล่อยออกจากสวนปัจจุบันนะครับแต่จริงๆตัวอื่นก็มีนะแต่ว่า3ตัวนี้คือตัวหลักก็คืออะไรเก้าดาวหนามน้อย เก้าดาวหนามน้อยเนี่ยชื่อวิทย์ซะหน่อยนึงก็คือ Guadua angustifolia lestonii ก็คือเก้าดาวหนามน้อยนะตัวที่2คือเก้าดาวโคลัมเบียเก้าดาวโคลัมเบียเราก็เรียกว่า Guadua angustifolia แค่นี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเก้าดาวแสงจันทร์เก้าดาวแสงจันทร์นี่ชื่อวิทย์คือ Guadua aureocaulis aureocaulis นะเดี๋ยวเวลาตัวนั้นมันจะมีชื่อแปลเป็นภาษาอังกฤษให้รู้จักนะครับเผื่อไป search ดูมี3ตัวครับแต่ตัวอื่นก็มีเช่น bicolor แล้วเก้าดาวยักษ์นะครับซึ่งมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เราก็เลยไม่ค่อยโปรโมทแล้วมันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่อ้าวทีนี้มาดูตัวต้นพันธุ์กันครับ การขยายพันธุ์เก้าดาวโคลัมเบียครับก็สวนเรา จะทำค่อนข้างยาวหน่อยแล้วก็ใส่ถุงใหญ่นะ6x12นะครับเพื่อให้มันเลี้ยงสวยพอสวยๆแล้วก็รุ่นนี้เลยครับนี่อันนี้ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะ นี่อันนี้ยังไม่ถือว่าสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อลังการแล้วครับเวลาไปปลูกก็เบาใจเลยครับอันนี้เก้าดาวโคลัมเบียนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็แยกไปเรื่อยๆครับไปดูการ ทำงานของไอ้ตัวนี้เวลาขยายพันธุ์ นี่คือเก้าดาวแสงจันทร์นะครับลุงกลมจะดึงออกมาโอ้โห เอาหลบไปก่อนนะคนถือกล้องหลบนะ นี่ดูดิครับนี่อลังการไหมนี่ นี่สภาพเก้าดาวแสงจันทร์ของสวนเรานะครับเราเลี้ยงขนาดนี้แล้วครับ คือ ตัวนี้มันก็ขยายด้วยการแบ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ปักชำไปได้เรื่อยๆครับนี่ ก็เป็นการประดับด้วยดูใบมันด่างเพื่อคนไม่รู้จักนะครับใบด่างด้วยแต่มันเหี่ยวนะแป๊บเดียวมันเหี่ยวแล้วเพราะว่ามันลงดิน นี่นะ นี่ครับแล้วนี่ดูสภาพ 2-3 วันที่แล้วนะสภาพเวลาเราย้ายใหม่เนี่ยเราแบ่งนะวิธีการของเราคือแบ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับใครไม่เห็นเนี่ยหรือว่าคนไม่เคยดูนี่นะตกใจนะเฮ้ยอย่างนี้มันก็ตายหมดสิไม่ใช่ตายแล้วครับมันรอดหมดละแบบนี้ โอกาสตายไม่ถึง 3% เพราะว่ามันมีรากแล้วเนี่ยให้ดูนี่ จริงๆก็ควรจะต้องอยู่ในร่มสักพักหนึ่งก่อนแต่ว่าตอนนี้มันชื้นๆไงเราก็ปล่อยเลยก็ไม่มีปัญหาครับตัวนี้มันเก่งครับนั่น อ่ะไปดูที่เขาทำงานกันมา การขยายพันธุ์ของเรานะครับ นี่ก็คือเก้าดาวหนามน้อยครับนี่โอ้ตัดมาเลยอ่อนเลยหวานเลยนั่นน่ะนี่แหละถ่ายอยู่นะโอ้โหเพียบเลยวะ มาโมนี่ แต่เนาะอันนี้อะไรเก้าดาวอะไรเนี่ยเอียนี่อันนี้ก็เอา เก้าดาวหนามน้อยมั้งเนี่ย ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะใส่ไปเลยอันนี้ก็ขยายพันธุ์นะครับก็ทำยังไงนะครับก็ใช้ถุง6x12ครับ ดูเขาใส่นะวิธีการปึ๊บโอ้โหถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลยอันนี้ก็ดินผสมก็จะมีขุยนะครับขุยดำมีขี้เถ้า ขี้เถ้ากับขุยดำมันเดียวกันเนาะแล้วก็ขี้เลื่อยแล้วก็ดินแล้วก็ขี้วัวครับดูเขาใส่นะครับ นั่นโอเค ใส่ลงไปชั่วเข้าไป แค่สองก็พอ อ้าว อ๋ออันนี้คือการเนี่ยจริงๆว่าเป็นการปักชำนะ รัวตังอ้ออ่ะเย้ย
จ้ะ
รัวตังอ้ออ่ะ
จ้ะ
เรานะ รัวตังอ้อนะ
จ้ะ
นะ แปลว่าอะไรแปลว่ารอดทั้งหมดไหมเขาบอกจ้าแสดงว่าตายทั้งหมด
ไม่ตาย
ไม่ใช่ <laughs> แกล้งเฉยๆไม่ตายเห็นว่าไม่ตาย <laughs> แกล้งพูดเฉยๆหรอก ไม่ใช่ตายนะ ดูนี่ผสมเนี่ยโอ้โหนี่คนที่เขามีขี้เลื่อยให้เรานี่นะเราก็ชอบอะคือมันช่วยเราเรื่องการประหยัดนะครับประหยัดแล้วก็เบาๆด้วย โอเคนี่คือเอาอย่างนี้มาแล้วมาทำอะไรก็คือการขยายง่ายๆนี่วิธีหนึ่งนะครับมันมีหลายวิธีมากบางคนเขาก็ไป เขาเรียกไป การปักชำนะอันนี้มีกิ่งอยู่แล้วก็ทำวิธีนี้นะง่ายๆนะ อันนี้คือข้าวดาวโคลัมเบียครับต้นพันธุ์ที่สวนเราเลี้ยงไว้จนสวยแล้วนะดูสิครับนี่สภาพมันแบบนี้นะครับนี่ถุงใหญ่6x12นะครับนี่ดูนะครับนี่คือข้าวดาวโคลัมเบียจะมีหนามหน่อยนะครับง่ายๆเลยนี่ดูนี่หนามงงเลยครับนี่คือข้าวดาวโคลัมเบีย มาดูข้าวดาวแสงจันทร์ครับลำมันจะเหลืองๆเห็นไหมครับลำเหลืองๆแล้วใบลายด้วยนะนู่นดูใบแล้วดูความยาวของนู่นไปยันนู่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 นอ้าวจะให้ดูความลาย เห็นไหมครับ อ้าวเราเลยมาถ่ายด้วยร่มๆนะฝนมันตกพอดี ฝนมันตกพอดีก็เลยหลบร่มๆถ่ายแต่ก็น่าจะแสงน่าจะได้นะโอเคนี่เก้าดาว แสงจันทร์ภาษาฝรั่งเขาเรียก moonlight นะ เอาอีกทีหนึ่งไอ้นี่คือ Guadua Oreochromis Moonlight ภาษาฝรั่งนะ เก้าดาวหนามน้อยครับเราเลี้ยงไว้ที่สวนเรานะครับนะสภาพเป็นอย่างนี้ครับมีหนามกระจิ้วกระจิ้วเนี่ย แล้วหนามไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนี่ยกระจิ้วเดียวนี่แล้วดาวหนามน้อยนะครับนี่แบบนี้เลยครับให้เห็นตัวอย่าง3อย่างนะครับที่สภาพของการไปปลูกนะอ้าวลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ9ดาวที่มีออกจากสวนเรานะครับเอา3ตัวเป็นหลักก่อนนะจริงๆมันมีหลายตัวนะโอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย